ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับยานพาหนะขนาดเล็กแต่ล้ำสมัยที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 นั่นคือรถสกู๊ตเตอร์ 3 ล้อรุ่นใหม่ 2026 หรือที่หลายคนเรียกกันว่า 3 wheeler scooter รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น รวมถึงผู้ที่ต้องการความมั่นคงและปลอดภัยมากกว่าสกู๊ตเตอร์ทั่วไป โดยยังคงให้ความสนุกและคล่องตัวในการขับขี่เหมือนเดิมแต่เสริมด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการเดินทางง่ายและสะดวกกว่าที่เคย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกรถ 3 wheeler scooter 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและเรียบหรู ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแบบโพลิเมอร์คอมโพสิตที่แข็งแรงและทนต่อแรงกระแทก การออกแบบมีเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าเป็นแบบ LED matrix ที่ให้แสงสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืนและช่วยประหยัดพลังงาน ส่วนไฟท้ายออกแบบเป็นเส้นแนวยาวสไตล์โมเดิร์นที่เพิ่มความสปอร์ตและโดดเด่นทุกมุมมอง ตัวรถมีให้เลือกหลายสีเช่นสีเทาด้านสีแดงสดและสีฟ้าเมทัลลิกที่สะท้อนบุคลิกของผู้ขับได้อย่างลงตัว ภายในและระบบควบคุมของรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางและโหมดการขับขี่อย่างครบถ้วนระบบเชื่อมต่อบลูทูธช่วยให้ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ฟังเพลงหรือนำทางผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างสะดวก มีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพาในขณะเดินทาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายแม้ขับระยะไกลพร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สำหรับหมวกกันน็อกหรือของใช้ส่วนตัว ในด้านสมรรถนะรถ 3 wheeler scooter 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้พลังสูงถึง 18 กิโลวัตต์หรือประมาณ 24 แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ามากพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะกลาง ระบบขับเคลื่อนแบบ 3 ล้อที่มีการกระจายน้ำหนักอย่างสมดุลช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นคงและลดความเสี่ยงในการลื่นไถล ตัวระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Dual Link และหลังแบบช็อคอัพคู่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ และที่โดดเด่นคือระบบ Auto Hold Function ที่ช่วยล็อกรถอัตโนมัติเมื่อหยุดบนทางชันหรือไฟแดง โดยผู้ขับไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง เมื่อแตะคันเร่งรถก็จะเคลื่อนตัวต่อได้ทันทีเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยโดยเฉพาะในเมืองที่ต้องหยุดและเคลื่อนตัวบ่อยๆ ในเรื่องของพลังงานรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 6.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 180 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง การชาร์จเต็มใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงหากใช้ระบบชาร์จเร็วและประมาณ 5 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จด้วยไฟบ้านปกติ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จพลังงานกลับอัตโนมัติในขณะเบรกหรือชะลอความเร็ว ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่และเพิ่มระยะทางวิ่งได้อีกเล็กน้อย 3 wheeler scooter 2026 ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนระยะห่างด้านหน้าระบบตรวจจับรถในมุมอับสายตา และระบบช่วยทรงตัวอัตโนมัติขณะเข้าโค้งหรือหยุดนิ่ง เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่มีประสบการณ์ขับขี่อยู่แล้ว ด้านตลาดรถรุ่นนี้เริ่มเปิดตัวในหลายประเทศในเอเชียรวมถึงไทย ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีเยี่ยม โดยเฉพาะกลุ่มคนเมืองที่ต้องการทางเลือกใหม่ที่ปลอดมลพิษ ใช้งานง่ายและดูมีสไตล์ราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 160,000 ถึง 190,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม เช่นระบบนำทาง GPS หรือกล้องบันทึกภาพหน้าหลัง 3 wheeler scooter 2026 จึงเป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ผสมผสานความคล่องตัว ความปลอดภัยและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางในเมืองอย่างอิสระแต่ยังต้องการความมั่นคงมากกว่าสกูตเตอร์ 2 ล้อทั่วไป และนี่คือภาพรวมของรถสกู๊ตเตอร์ 3 ล้อรุ่นใหม่ปี 2026 ที่เรานำมาฝากในวันนี้ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista